Let's get rich.
สวัสดีครับ ผม MrTacrazy นะครับ วันนี้ผมมาเล่นเกม Payday ทู ก็คือผมได้ซื้อมาวันนี้นะฮะ ก็คือเพิ่งซื้อมานั่นเอง มันลดมาประมาณเหลือแค่ เก้าจุดเก้าเก้า นะฮะ ก็เลยสอยมาสักหน่อย ซื้อ ดี แอล ซี มาด้วย ดี แอล ซี ก็ลดนะฮะ ลดเหลือประมาณ หนึ่งจุดกว่าๆเกือบสอง เกือบสองดอลลาร์อ่ะ ก็ได้ซื้อมาสอง ดี แอล ซี นะฮะ อืม โอเค วันนี้ผมจะมาเล่นด่าน Diamond Store นะฮะ ร้านเครื่องเพชรอะไรประมาณนั้น ก็เหมือน Jewelry Store แหละ แต่ มันร้านก็ไม่กว้างนะ แต่รถแม่งไกลชิบเป่ง เอ่อ ผมก็เล่นอัพพวกสายนี่ไปนะฮะ Enforcer นะฮะ โอเค ไปลุยกันเลย
Here we are. Get in there and get me the required amount. Get into the store, watch the civilians, watch the cameras, and get it done.
โอเค อืม โอเค ผมก็เคยเล่น เมื่อก่อนผมก็เล่นของเถื่อนนะ ประมาณเกือบเวลร้อยแล้วแหละ เอ่อ ด่านนี้ก็เพิ่งเข้ามา ตอนผมเกือบเวลร้อย ประมาณเวลเก้าสิบกว่าๆโอเค ต้องขึ้นไป ขึ้นไปก็จะมี ถ้าจำไม่ผิดจะมี นี่ตรงนี้ ตรงนี้ เนี่ย ห้องนี้ ห้องข้างหน้า แล้วก็ ใช่ป่าวะ ไอ้ห้องนี้ดิ ห้อง ห้องหลัง แล้วนี่จะเป็นคีย์ บางครั้งเลยนะ แต่ผมว่า stealth ไม่ได้ ผมยังไม่เคย stealth ได้เลย ทำไมกระตุกจังวะ ไปเลย Brush Hello Hello everybody Hello Hello ยังยังเว้นเว้นเว้นฮะง้าง ง้าง ง้าง มันอยู่ เอ้ย อยู่ข้างหน้าไม่ได้ มึงออกมาสิ กูกดจนปวดนิ้วแล้วนะ
Civilians are an asset.
ใส่ถุง
Kill them, they're gone.
ห้อง Security อยู่ข้างล่าง ชิบหายแล้วไง
Sound like someone was breaking in, but that was just my shoe squeak.
เกือบแล้ว อย่านะ เกือบแล้ว
Nah, I mean, just another really normal day in normal town.
ไม่น่าจะมีใครขึ้นมาแล้วนะ อืม โอเค ตู้เซฟ โอ้ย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  มันจะมีคนเห็นตรงนี้ใช่ไหม ดูเหมือนต้องบูเว้ย พร้อมวะ วะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
All right, all of you down. All of you down. Hit the ground, people.
โอ้กูยอมกูยอมมอบ
Attention dead. You best get down.
Damn, that's the alarm. Get ready for action.
Fucking stay down! On the dirt!
โอเคครับ
The van had to leave.
เก็บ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 
He'll be back soon at another location.
มอบมอบมอบให้หมดมอบให้หมด
Nobody move!
โอเคไปเก็บ อันนี้ก็ให้ได้สี่กระเป๋าโอเค
That's what we're after. Get it to the van.
No moving! Nobody move!
เอาไว้ประมาณตรงนี้แล้วกัน เพราะถ้าเกิดผมจำไม่ผิดเราจะมาทางนู้นหรือไม่ก็ทางนู้นนู่นเลยแล้วก็ทางนี้
Sent in an extraction team to free the civilians.
อย่าคาวนะ
The cops are freeing civilians right now.
ผมมาดีผม แค่มาเอาเงิน อย่านั่งนอนนอนให้หมด
No move! No moving! Don't move!
โอเคนอนนอนให้หมดนอนให้หมด
Deep breath.
โอเค โจะโจะโจะ
Get down now!
โจะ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 
Get on the ground!
นอน มันแม่งเลยเลย
Nobody move!
อย่า อืมปืนนี้ก็ใช้ได้นะ ปืนนี้ก็จะได้จาก ดี แอล ซี นะครับปืนที่ผมใช้ทั้งหมดเนี่ย
Stay down! Fucking stay down!
มองให้หมด
Don't move! Fucking stay down! Fucking stay down!
โอ้ติดติดติด ตึ๊ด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 
Don't move! Fucking stay down! Stay down! Fucking stay down!
มอบ
Stay down!
มอบ
No moving!
เราจะไม่เสียเวลาหยิบเงินครับเราต้องใช้ให้หมด เอ้ยเอ้ย วิ่งช่วง เงินกู โอ้มึงมีมีดเหรอ ฮะมึงมีมีดเหรอมึงมีมีดเอามีดกูเหรอฮะ
Gonna be a lot of early retirement forms filed today. Still,
มึงจะมาออกอะไรตรงนี้
not the war. Back to the plan, guys.
Get ammo here.
เลยไม่เคลียร์ตรงแถวนู้นเลยเดี๋ยวเคลียร์ข้างหลังก่อน โอเค เก็บหมดยังหมดแล้ว
Everybody don't move. I got contact. Go slow now. Let me see hands. Get down on the ground. Lay the weapon down.
รอแป๊บรอแป๊บ จิ้ม ขอบคุณครับที่บังกระสุนให้ผม
The van is coming back. Get ready.
โอ้เวลาเล็งกระตุกอยู่นะเนี่ย
All right, guys, get the bags to the van.
ว้าว
Go. What the?
โอ้ยโอ้ย
You want to like that?
อืมของครบยังวะ ไอสัตว์บัง
Everybody stay there! Nobody move!
เราอยู่ฝั่งนู้น
No moving! Nobody move! Everybody stay there! Nobody move!
อย่ามายุ่ง มานี่
Come with! No, move! On me!
ได้กี่กระเป๋าวะเนี่ยสองสามสี่สี่ละหกกระเป๋านะฮะ
Get on the ground!
หกนะ
Hostage rescue attempt underway. They just set another civilian free.
โว้โว้โว้เฮ้ยเปิดดิเออโอ้
You're looking kinda.
อืมอืมอืมอย่าอย่า
Make sure they're not flanking.
โอ้อย่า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 
Fellas, you're clear. They've been back there. Take advantage of it now.
รอบนี้วิ่งไปเอาไปไอ้นี่เลยดีกว่า
Great. Keep them coming. A lot more cops are coming in. Seem to have more weaponry as well.
อือหือ เล่นสจุกเลยโอเคสามแล้วสามแล้ว โอเค ครบละ
That's all we need, but feel free to stick around for more.
มายิงมาไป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  ปาระเบิด ตูมนั่นแหละครับ
But you got the job done.
Diamond Store success แล้วนะฮะ โดน โดนไหม อ๋อ ได้เงินเงี้ย ผ่านละ อือหือสามแสน ได้เท่าไหร่ แสน แสนไหม ไม่ถึงเว้ย เอ้ย ยังโอเค เยอะอยู่ ตึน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  จากเมื่อก่อนนะที่ผมเคยเล่นแบบของเถื่อน ดูเหมือนว่าอัปเดตไปเยอะเลย เอา ใบนี้แล้วกัน ปืน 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 นะได้ลำกล้องเว้ย โอเคฮะนะก็คือขอ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ กับ Payday สอง เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะ ไม่รู้น่าจะมีเพื่อนหรือเปล่านะ มี เอ้ย มีเพื่อนเล่นหรือเปล่านะ ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยกันนะครับ สวัสดีครับ โจโจ